ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast เหมียวอยากเล่า ที่จะมาเปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นบันไดสู่ความสำเร็จของคุณ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวใจที่เจ็บปวดของคนทำงานหลายๆ คนครับ นั่นคือเรื่อง เมื่อเรามีเหตุผลร้อยแปดแต่หัวหน้าไม่เคยเปิดใจรับฟังเลย เพื่อนๆครับ หลายคนรู้สึกท้อใช่ไหมครับ พยายามอธิบายแทบตาย แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำสั่งเดิมๆหรือประโยคที่ว่า ไม่ต้องพูดมากทำตามที่บอกก็พอ ทั้งที่เหตุผลของเราสามารถทำให้งานไปต่อได้ หรือทำให้งานดีขึ้นได้ แต่ก็เหมือนไม่มีประโยชน์ เรามาลองดูเป็นข้อๆกัน หนึ่ง. เปลี่ยนความโกรธเป็นความเข้าใจ ผมอยากบอกคุณว่า อย่าเพิ่งรีบตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดีครับ หลายครั้งปัญหาไม่ได้เกิดจากนิสัย แต่เกิดจากตำแหน่งที่เขายืนอยู่ ลองมองย้อนกลับไปดีๆ บางทีเหตุผลของเรากับเป้าหมายของเขา มันอาจจะอยู่คนละคลื่นความถี่กันโดยสิ้นเชิง หัวหน้าบางคนไม่ได้ตื่นเช้ามาแล้วอยากกดดันลูกน้อง แต่เขาถูกกดดันต่ออีกทอดหนึ่ง จากตัวเลข จากเส้นตาย จากความคาดหวังของผู้บริหาร จนสมองของเขาเต็มไปด้วยคำว่า ต้องรอด ต้องทัน ต้องได้ผลลัพธ์ เมื่อพื้นที่ในใจถูกบีบจนแคบ สิ่งแรกที่หายไป คือความเข้าใจผู้อื่น ไม่ใช่เพราะเขาไม่แคร์ แต่เพราะเขาเองก็แทบจะเอาตัวไม่รอด การเข้าใจตรงนี้ไม่ได้แปลว่าคุณต้องยอมรับทุกอย่าง หรือปล่อยให้ตัวเองถูกกดทับ แต่มันช่วยให้คุณหยุดโกรธ และเริ่มมองเกมให้ออกว่า เราควรสื่อสาร วางตัว และปกป้องตัวเองอย่างไร โดยไม่เผาใจตัวเองทิ้งไปก่อน สอง. อย่าใช้เหตุผล แต่ให้ใช้ผลลัพธ์ครับ คนที่ไม่ฟังเหตุผลมักจะฟังผลลัพธ์ครับ เพราะในโลกของการทำงาน เหตุผลคือเรื่องของความรู้สึกเรา แต่ผลลัพธ์คือเรื่องของความอยู่รอดของเขา ครั้งต่อไปแทนที่จะพูดว่าทำไม่ได้ครับ เพราะติดปัญหา เอ บี ซี ซึ่งฟังดูเหมือนข้อแก้ตัวในหูของคนที่ถูกกดดันอยู่แล้ว ให้ลองเปลี่ยนมุมพูดเป็นแบบนี้ครับ ผมอยากให้งานนี้ออกมาดีที่สุดตามเป้าหมายของหัวหน้าครับ แต่ถ้าเราทำแบบเดิม ผลลัพธ์อาจลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราปรับตรงนี้จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ทันที ทั้งในแง่เวลา คุณภาพ และภาพรวมของทีม ทันทีที่คุณพูดแบบนี้ คุณไม่ได้กำลังขัดคำสั่ง แต่คุณกำลังช่วยเขาปกป้องผลลัพธ์ของเขาจำไว้นะครับ คนที่อยู่ใต้แรงกดดันสูง ไม่ถามว่าคุณเหนื่อยแค่ไหน แต่จะถามว่ามันกระทบเป้าหมายไหม ดังนั้นให้พูดในสิ่งที่เขากำลังจะเสีย และชี้ให้เห็นสิ่งที่เขาจะได้ประโยชน์อย่างชัดเจน เมื่อคุณพูดภาษาของผลลัพธ์ได้ คุณจะไม่ใช่ลูกน้องที่ชอบเถียง แต่จะกลายเป็นคนที่เขาต้องฟัง สาม การเงียบไม่ใช่การแพ้ แต่คือการรวบรวมพลัง ถ้าคุณพูดแล้วเขาไม่ฟังจริง ๆ อย่าดันทุรังจนเกิดการปะทะครับ เพราะในเกมของความสัมพันธ์ในที่ทำงาน อารมณ์คือจุดอ่อน และการเถียงเพื่อเอาชนะในวันนี้ อาจทำให้คุณแพ้ในระยะยาวโดยไม่รู้ตัว ถอยออกมาอย่างมีสติ ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุด ในขอบเขตที่คุณควบคุมได้ ไม่ประชด ไม่ต่อต้าน ไม่เล่นเกมใต้ดิน แต่ให้เก็บหลักฐาน เก็บข้อมูล เก็บผลลัพธ์ไว้เงียบๆอย่างเป็นระบบ วันนี้เขาอาจไม่ฟังคุณ แต่วันหนึ่ง ตัวเลข งาน และผลลัพธ์ จะเป็นคนพูดแทนคุณเองครับ และเมื่อถึงวันนั้น คุณจะไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องแก้ตัว ไม่ต้องเอ่ยคำว่าผมเคยบอกแล้ว เพราะความจริงจะยืนอยู่กับคุณอย่างสง่างาม จำไว้นะครับ การเงียบของคนอ่อนแอคือการยอมแพ้ แต่การเงียบของคนมีพลัง คือการรอจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการชนะ สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จของคุณจะส่งเสียงดังกว่าคำพูดใดเสมอครับ สี่. ถามตัวเองว่าเราเลือกถูกที่หรือเปล่า สุดท้ายแล้วครับ ถ้าคุณพยายามสื่อสารอย่างสุภาพแล้ว ปรับจูนตัวเองแล้ว ลดอีโก้แล้ว พัฒนาฝีมือแล้ว อดทนแล้ว แต่ที่นี่ยังเป็นกำแพงหนาที่ปิดกั้นความคิด ปิดกั้นเสียงของคุณ และปิดกั้นศักยภาพที่คุณรู้ว่ามี บางทีปัญหาอาจไม่ใช่คุณยังไม่ดีพอ แต่คือคุณอยู่ผิดที่ จำคำนี้ไว้ครับ เพชรที่อยู่ในตมย่อมไม่มีใครเห็นค่า แต่เพชรที่อยู่บนแหวนย่อมเปล่งประกายได้เอง หน้าที่ของคุณไม่ใช่การพิสูจน์คุณค่า ให้คนที่ไม่ตั้งใจจะมอง และไม่ใช่การลดตัวเองเพื่อให้พอดีกับกรอบที่คับแคบของใครบางคน บางสภาพแวดล้อมต้องการแค่แรงงาน แต่บางที่กำลังมองหาสมอง ความคิดและวิสัยทัศน์ และคุณมีสิทธิ์เลือกครับ ว่าจะใช้ชีวิต แลกเวลา และฝากอนาคตของตัวเองไว้กับที่แบบไหน การเดินออกมาไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่คือการเคารพคุณค่าของตัวเอง และกล้าพอที่จะไปอยู่ในที่ที่แสงของคุณไม่ถูกบัง เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเผชิญกับความอึดอัดนี้นะครับ วันที่คุณรู้สึกอึดอัด ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเติบโตเร็วกว่าสภาพแวดล้อมรอบตัว แรงกดดันที่คุณเจอวันนี้ อาจจะหนัก อาจจะเคว้ง อาจจะไม่มีใครเข้าใจ แต่ขอให้จำไว้ว่า แรงกดดันเช่นเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าคุณไม่ยอมให้มันกดคุณลง มันจะกลายเป็นแรงผลักดันที่พาคุณไปไกลกว่าที่คุณคิด อดทนอย่างมีสติ พัฒนาตัวเองอย่างมีเป้าหมาย และอย่าลืมให้เกียรติหัวใจของตัวเอง วันหนึ่ง คุณจะไม่ต้องอธิบายว่าคุณเก่งแค่ไหน เพราะผลลัพธ์จะพูดแทนคุณทั้งหมดครับ แล้วเราจะได้เจอกันในวันที่คุณยืนอยู่ในความสำเร็จ ด้วยรอยยิ้มที่ภูมิใจในตัวเองจริง ๆ ในวันนี้เหมียวอยากเล่าขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ